คำปันนาคาเฟ่ม่วงก้องอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกคน กาแฟสดเครื่องดื่มต่างๆ โอ้โห นี่คือห้องพักนะฮะ ว้าว นี่อาบน้ำ <laughs> ทุกคน <laughs> คำว่าคำปันนาเนี่ยแปลว่าอะไร ตอบถูก จิบกาแฟชมวิวดอยหลวงเชียงดาว
ผมมี
ฟรีไปเลย
หน้าติดทาง หลังติดเธอกำลังฮิตเลยเฮ้อไม่นั่งเรอคนดี
สวัสดีครับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจ วันนี้พาแฟนๆมาชมความสวยงามของอำเภอเชียงดาวอีกมุมหนึ่งนะครับ อยู่ที่บ้านม่วงค้องเนี่ยคือวิวยามเย็นอันสวยงามของดอยหลวงเชียงดาว จิบกาแฟ นั่งทานอาหารที่ได้วิวและได้อรรถรสเหมือนในรูปภาพอย่างนี้เลยนะทุกๆคน กาแฟสดเครื่องดื่มต่างๆเค้กก็มี นะฮะ เครื่องดื่มกาแฟเค้ก เนี่ยนะฮะมะพงมะพร้าวโอ้โหนะฮะครบสูตรครบสูตรนะครับทุกคน เนี่ยนะฮะเขาก็นั่งชิวๆกันอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมพี่ น้ำจิ้มเขาดีนะครับ
โอ้โหนี่นะฮะ โอ้สวัสดีครับคุณต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหตอนนี้นั่งชมวิว ที่คำปนาฮะ
ดูนี่พี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพี่
โอ้ โอ้คุณบุตรสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบุตรสวัสดีครับโอ้นี่นั่งทานอาหารชมวิวกันนะฮะนี่คือได้บรรยากาศนี่คือบรรยากาศ ที่ร้านเขานะนะฮะนี่คือคำปันนาคาเฟ่ทุกคนนั่งจิบกาแฟนั่งทานอาหารชมวิวอย่างนี้นะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอ้เป็นคุณพี่อะไรครับ
อ่าผมชื่อบอมนะครับผม
พี่บอม
ครับผม
โอ้โหนี่คือเจ้าของคำปันนาคาเฟ่นะทุกคน เป็นเจ้าของแล้วก็เป็นทั้งกุ๊กด้วยเนี่ย
เป็นทุกตำแหน่งครับผมเป็นกุ๊ก
เป็นทุกตำแหน่งอ่ะ
เป็นพนักงานทำความสะอาดเป็นบาริสต้า
ฮะ ครับผม
พนักงานต้อนรับ
ฮะ
เป็นทุกอย่างของที่นี่ครับผม
โอ้นะฮะแล้วอ่าแล้วคิดยังไงถึงมาทำมาเปิดที่คำปันนาเนี่ยฮะ
ก็จริงๆแล้วคือทำงานด้านบริการ
ครับ
ท่องเที่ยวทำงานด้านโรงแรมมาอยู่แล้วแล้วก็ชอบงานแนวนี้อยู่แล้วครับ
ครับ ฮะ
อยากกลับมาอยู่บ้านเกิด
อ๋อ
อยากกลับมาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นคนเชียงดาวเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เป็นคนเชียงดาวครับ เป็นคนเชียงดาวแท้ๆเลย
เป็นคนเชียงดาวแต่แต่เนี่ยนะ
ครับผม
โอ้ทรงกลดก็คนเชียงดาวเหมือนกันนะฮะ โอ้เป็นคนเชียงดาวดีครับเพราะว่าเชียงดาวของเราเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า เป็นเมืองเอ่อดอยหลวงที่มีมนต์เสน่ห์
ใช่ใช่
เป็นดอยหลวงที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแหล่งหนึ่งนะของเมืองไทยเราเลยนะแบบ
ใช่ครับ
ใครๆก็มาดอยหลวงเชียงดาวแห่งนี้นะฮะแล้วยังไงครับตอนนี้คือคิดคิดที่จะทำในรูปแบบลักษณะยังไงแบบไหนบ้างฮะ
เป็นแนวแบบอ่า คาเฟ่อิงธรรมชาตินะครับผม
อ๋อครับผมครับผม
คือแบบ ธีมจะเป็นชนบทนิดนึง
ครับ
ครับจะเน้นไปทางแบบ วิถีชาวบ้านอะไรเงี้ยครับ
โอ้ตอนแรกมันเป็นยังไงครับตรงนี้ฮะสถานที่อย่างเงี้ยฮะ
ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นอ่า เป็นนาของบรรพบุรุษเป็นของคุณตาคุณยายคุณทวดนู่นแล้วอะครับ
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าปู่ย่าตายายไว้เงี้ยนะฮะ
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่
ฮะ
แล้วก็ทิ้งมรดกไว้ให้แต่ว่าด้วยตัวด้วยส่วนตัวพวกผมไม่ทำนาไม่ค่อยเก่ง
ครับ
ก็เลยคิดว่าเรามีความรู้ความสามารถทางด้านนี้เราก็เอามา adapt ทำเป็นพวกรีสอร์ทเป็นพวก
ฮะ
คาเฟ่ร้านอาหารดีกว่าตามที่เราถนัด
ฮะเพราะว่าเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วเคยทำเคยทำแล้วเคยไปสัมผัสและเคยได้ไปเปิดกิจการในรูปแบบลักษณะ
ใช่ครับผม
อย่างนี้มา
ใช่ใช่ครับ
อ่าเคยทำมาจากตรงไหนมั้งครับเนี่ย
เอ่อเคยอยู่ภูเก็ตมาก่อนครับผม
ภูเก็ตใช่ไหมฮะโอ้นั่นคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ฮะตรงนี้มันเป็นวิวสวยงาม
ใช่ครับ
ก็เลยอยากมาทำคาเฟ่อยากมาทำเป็นที่พักหรือเป็นที่ร้านอาหารให้คนมานั่งชิลๆได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ อะไรประมาณนั้นครับใช่ครับผม
อ๋อครับผมครับผม
อีกอย่างเชียงดาวคือเป็นเมืองที่มีเสน่ห์แล้วผมคิดว่า อยากจะแนะนำให้กับนักท่องเที่ยว ต่างชาติด้วยแล้วก็ ทั้งคนในประเทศไทยอาจหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ครับผม
ที่นี่ครับว่ามีอะไรบ้างมีเสน่ห์ตรงไหนคืออยากจะให้ลองมาดู มาสัมผัสดูว่าธรรมชาติแบบ อากาศ
ที่เชียงดาวเราเป็นยังไง
ใช่ใช่ครับใช่
ฮะ ครับผมโอ้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวทรงกลดจะพาทุกๆคนไปชมบรรยากาศโดยรอบๆของคำปันนาแห่งนี้ว่าบรรยากาศของเขาธรรมชาติตรงนี้เป็นยังไงลักษณะแบบไหนเดี๋ยวตามทรงกลดไปเลยครับทุกๆคน
ครับ
สวัสดีครับพี่อะไรครับ
อ่าผมชื่อคิมนะครับผม
พี่คิมโอ้นี่พี่คิมเขาจะพาไปชมบรรยากาศ
รอบๆในส่วนของที่พักของคำพนา
รอบๆของ ของที่พักของคำปันนาเดี๋ยวตามกันไปเลยครับทุกคน นี่ โอ้โหนี่คือบรรยากาศ ของอำเภอเชียงดาวเราอีกมุมหนึ่งที่หลายๆคนยังไม่เคยได้มาสัมผัส นะฮะที่บ้านม่วงค้อง อำเภอเชียงดาวที่คำปันนาคาเฟ่แห่งนี้นี่
อันนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวที่ใช้รวมกันของห้องพัก
อันนี้เป็นห้องครัวใช่ไหมฮะ
ครับผม
ห้องครัวที่หมายถึงว่าเวลาลูกค้าเข้ามาพักเนี่ยเขาก็จะมี
การความเป็นส่วนตัวต้องการ
ความเป็นส่วนตัวแล้วเขามาใช้ห้องครัวตรงนี้ได้
ได้ทำอะไร
ทำกับข้าว
หรือว่าปาร์ตี้สังสรรค์กันได้ตรงนี้
ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะโอ้โหมีคาราโอเกะตรงนี้ด้วย
ร้องคาราโอเกะกันตรงนี้ เชิญดูด้านด้านหน้าที่
ครับผม
อ่าเป็นบรรยากาศที่ เห็นดอยหลวงชัด
เราเดินมาอย่างนี้นะทุกคนเห็นวิวทิวทัศน์อย่างนี้นะ
นี่ครับดอยหลวง
นี่ โอ้โห ดอยหลวงดอยนางดอยสามพี่น้องนี่นั่งชิวๆตรงนี้นี่นี่มีโต๊ะนั่งชิวๆให้มองดูดอยหลวงด้วยนะฮะ
ทางทิศเหนือก็จะเห็นพระธาตุที่วัดม่วงคองจะเด่นๆอยู่
นี่ ไปทางนี้ก็จะเป็นม่วงคองนะฮะเป็นวิวเขาเรียกว่าวิวภูเขาล้อมรอบนะทุกคน นี่คือบรรยากาศเป็นอย่างนี้ นี่โอ้ยนั่งชิวๆตรงนี้นะฮะจิบกาแฟจิบเบียร์เย็นๆตรงนี้มองภูเขาดอยหลวงเชียงดาวอย่างนี้ทุกๆคน
ในส่วนของที่พัก เรามีทั้งหมดอยู่สี่ห้อง
ครับผม มีกี่ห้องครับทั้งหมดครับ
สี่สี่ห้องนอนครับ
อ๋อมีทั้งหมดสี่ห้องนอนอันนี้ห้องพักนะทุกคน นี่ห้องพักโอ้โห นี่คือห้องพักนะฮะ นี่เตียงทุกคนโอ้โหนี่คือที่คำปันนาคาเฟ่ อันนี้คือเตียงเก่าสมัยโบราณเลยใช่ไหมฮะ โอ้นี่ทรงกลดได้พา ถ่าย ให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ได้มาดูอีกมุมหนึ่งของอำเภอเชียงดาวว่าที่นี่เรามี ที่พักหรือมีคาเฟ่ที่บ้านม่วงค้องแห่งนี้นะฮะอำเภอเชียงดาวแห่งนี้นะฮะที่คำปันนาคาเฟ่แห่งนี้ มาให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ได้รู้อีกมุมหนึ่งว่า มุมที่สวยงามของอำเภอเชียงดาวของเรามีเยอะแยะนะทุกคน บ้านพักหรือว่ารีสอร์ทหรือคาเฟ่ที่อำเภอเชียงดาวของเราเนี่ยมีมากมายนะที่ห้องพักดีๆแล้วก็เขาเรียกว่า เป็นบรรยากาศที่ชมวิวชมทิวทัศน์หลายๆมุมของอำเภอเชียงดาวแห่งนี้ทุกคน นี่นะครับคุณบุตรอยากมานอนไหมโอ้โหเดินมาดู
ห้องสวยมากเลยค่ะ
ฮะ คุณบุตรมาดูนี่เวลาเรานอนออกไปแล้วมองออกไปอย่างนี้นะฮะโอ้โหเห็นดอยหลวงเชียงดาว
ถอดรองเท้า
เห็นดอยนางเห็นท้องทุ่งนานี่คุณบุตรมาดู
เยี่ยมเลย หน้าหนาวนี่น่าจะมีหมอกเยอะ
ฮะ โอ้แล้วแล้วเห็นดอยหลวงเห็นไหม
หน้าหน้าฝนจะเป็นหมอกในตอนเช้าที่จะไหลเอ่ยๆให้มัน
เห็นได้ โอ้ใช่ไหม
นี่
สลับแต่ถ้าเป็น
โอ้นี่นอนนอนดูดอยหลวงเชียงดาวอย่างนี้นะทุกคนอ่า
เดี๋ยวดูห้องน้ำหน่อย
ไหนดูห้องน้ำสิ
โอ้น่ารักเขาจัดแบบน่ารักอ่ะ
นี่เขา นี่เขามีตู้ยงตู้เย็นนะ
อืม
นี่ นี่ห้องน้ำอ้าวเราไปดูห้องน้ำสิอ่า
ดูห้องแบบจัดอย่างดี โอ้ห้องน้ำน่ารักมาก
ฮะ
ห้องน้ำน่ารักสบู่แชมพู
นี่โอ้โหนะฮะ โอ้โหนี่คือบรรยากาศในห้องน้ำของเขานะฮะ นี่คือคำปนาคาเฟ่ทุกคน อันนี้ตู้เสื้อผ้าของคำปนาเขานะ ไม่ต้องมีตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยเก๋ไก๋มากเลยอ่ะทุกคนเนี่ยมาแขวนเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมแขวนเสื้อผ้าแล้วก็มีผ้าขนนุ่งขนหนูวางข้างล่างแล้วก็เสื้อผ้าแขวนอย่างนี้เลย โอ้เก๋ไก๋เก๋ไก๋ทุกคน เนี่ยบรรยากาศห้องพักเขาสุดยอดนะที่นี่นะทุกคนสะอาดสะอ้านมาก โรงแรมห้าดาวเลยนะเนี่ยนอนดูแบบวิวทิวทัศน์ท้องทุ่งนาดอยหลวงเลยนี่ไอเดียไอเดียของพี่คิมเขานะนี่ อันนี้เขาเรียกห้องอะไรพี่คิม
อันนี้เขาเรียกห้องว่าวิวดอยสองครับ
วิวดอยสอง ที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะทุกคนวิวดอยสองห้องสวยงามมากมองออกไปอย่างนี้โอ้โหดอยหลวงเชียงดาวเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นต่อพี่คิม
วิวดอยหนึ่งตาม
วิวดอยหนึ่งอ่ะที่นี่เขามีไม่เยอะนะทุกคนที่นี่เขามีสี่ห้อง
ใช่ครับผม
อ่ามีสี่ห้องนะฮะเดี๋ยวต้องถ้าใครจะอยากจะมาพักที่นี่ก็ต้องจองกันมาก่อนนะทุกคน นี่บรรยากาศนั่งชิวๆมีลำธารนะนี่นี่นี่มีมีมีปลาด้วยมีปลาแล้วก็มีท้องทุ่งนา
มีดอกบัว
ดอกบัวเนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ยมีดอกบุงดอกบัวปลาแล้วมีที่นอนเล่นชิวๆอย่างนั้นนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องอ่า ชมอะไรนะพี่กิม
อ่าวิวดอยหนึ่ง
วิวดอยหนึ่งเมื่อกี้ดูวิวดอยสองไปแล้วอ้าวเดี๋ยวตามทรงกฎไปเลยเดี๋ยวว่าเรามาดูว่าห้องวิวดอยหนึ่งเป็นยังไง ว้าว อันนี้ห้องวิวดอยหนึ่งทุกคน โอ้โห โอ้ โอ้ ห้องวิวดอยหนึ่งนี่ห้องวิวดอยหนึ่งทุกคนนี่ห้องน้ำเขาสะอาดสะอ้านแล้วเตียงเขาจะเป็นรูปทรงแบบโบราณนะทุกคนเป็นเตียงแบบสมัยแบบรุ่นแบบเขาเรียกเจ้าคุณปู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าเนี่ยสะอาดสะอ้านแล้วแบบ เนี่ยดูการสไตล์การตกแต่ง
จับผ้าเช็ดผ้านุ่ม
อืมสม เขาเรียกว่าสมสมแล้วที่พี่คิมเนี่ยเขาเคยทำงานเกี่ยวกับโรงแรมหรือว่าบริการลูกค้าภัตตาคารต่างๆอย่างเงี้ยนะเขาเคยทำมาอันนี้ห้องน้ำ เนี่ยนะฮะห้องน้ำนี่เขามี นี่อาบน้ำก็อยู่ข้างในนี่เป็นอย่างนี้ทุกคน ว้าว นี่อาบน้ำอย่างนี้ทุกคน <laughs> พาแฟนๆของรายการทรงกลดวาไรตี้ได้มาชม มาสัมผัสกับที่พักแล้วก็วิวดีๆของแต่ละมุมของอำเภอเชียงดาวของเราบางครั้งบางคราวก็ไปแต่บางที่เขาก็จะไปแต่รู้จักแต่ที่นั่นนะฮะแต่จริงๆแล้วเชียงดาวของเรามีแหล่งท่องเที่ยวมีจุดชมวิวสวยๆเยอะแยะมากมายนะทุกคน ว้าว นี่ดอยหลวงเชียงดาว ดอยนาง ดอยสามพี่น้องทุกคนวิวอย่างนี้ <laughs> เราอยู่ที่คำปันนาคาเฟ่ แอนด์รีสอร์ทมีอาหารด้วยนะ มีกาแฟด้วยที่นี่ใครอยากจิบกาแฟเย็นๆชมวิวทิวทัศน์อย่างนี้ ที่คำปันนาคาเฟ่ทุกคน
มีหมูกระ ด้วยยามเย็น
ฮะ เอามีหมูกระทะด้วย อ๋อหมูกระทะก็มียามเย็น ใครอยากนั่งกินหมูกระทะยามเย็นชมวิวอย่างนี้วิวท้องทุ่งนาวิวดอยหลวงเชิญที่คำปนาคาเฟ่ทุกคนตรงมุมนี้เป็นมุมที่แบบ relax อีกมุมหนึ่งนะที่น่ารักมากๆเลยมานั่งกินหมูกระทะมานั่งจิบเบียร์เย็นชมวิวดอยหลวงว่าอย่างนั้นเถอะ
จิบเบื่อ จิบ
โอ้สุดยอดสุดยอด เยี่ยมเลยมีชิงช้าให้เล่นด้วยทุกคนนี่เรามาแกว่งชิงช้ากันโอ้ นะฮะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะของคำปนาทุกคนโอ้โหนะฮะ บรรยากาศสวยงาม นี่ กระโดดลงไปนอนอยู่ตรงนั้นเลยดีไหมโอ้ นี่นะฮะ
อันนี้จะเป็นห้องเล็กสำหรับคนที่รักธรรมชาติ
อันนี้คือฮะ
และก็ แต่ไม่มีแอร์เป็นคนที่รักธรรมชาติการตกแต่ง
อันนี้สำหรับคนที่ว่าเขารักธรรมชาติแล้วเขาไม่ต้องการใช้แอร์ต้องการแบบ feel ธรรมชาติอากาศที่แบบ
บริสุทธิ์
โล่งๆโปร่งๆจริงๆไม่ต้องใช้แอร์ที่เนี่ยพี่คิม
เย็นเย็นทั้งปี
ที่นี่คือแบบอากาศแบบสูดใจโล่งสบายเดี๋ยวคุณบุตรลองมาดูดิเนี่ยนี่คือบรรยากาศน่ารักนะ ว้าว นี่ นี่นี่อันนี้มุ้งเขานะเนี่ยนี่คือบรรยากาศแบบธรรมชาติเนี่ยทุกคนดูสิโอ้โหแล้วนั่งแล้วแบบ แล้วห้องนอนเขาเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือสำหรับธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยทรงกลดว่าเขาไม่ต้องไปใช้แอร์หรอกเพราะว่าอำเภอเชียงดาวเรากลางคืนมันหนาวอยู่แล้วนะฮะ ตรงเนี้ยพี่คิมเขาบอกว่าสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติแบบธรรมชาติแต่ว่ายังหรูหราอยู่ทุกคน
ก็จะม
ยังนอนแบบสบายๆอยู่ฮะ
ี วัวล้อการตกแต่งสมัยก่อนที่ใช้
อ๋อการตกแต่งแบบธรรมชาติสมัยยุคก่อนสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเราสมัยเราตอนเป็นเด็กๆอ่าตอนเออตอนตอนที่เรายังเป็นเด็กๆนี่ที่ผมจำได้ว่าอันนี้
ที่ใช้ยังยังใช้วัว ยังใช้วัวล้อ
แผงวัวล้อแผงข้างหลังหรือข้างหน้านี่แหละไอ้ตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ
ก็จะเป็นแผงด้านหลัง
้อยากจะมาพักผ่อนแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาติดต่อยังไงพี่คิม
ถ้าโดยช่องทาง
อืม
เข้าไปดูใน Facebook นะครับ
ฮะ
ในเพจของคาปนาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท
คำปนาฮะ ฮะ
ตรงนั้นก็จะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มี
อ่า
เพจสำหรับรับจองให้ติดต่อได้ที่
ติดต่อได้ใครอยากจะมาพักผ่อนแบบสไตล์ธรรมชาติอย่างนี้ก็สามารถติดต่อเข้าไปในคำปนาคาเฟ่เพจคำปนาคาเฟ่ตรงนั้นก็จะมีเบอร์โทรมีเบอร์ติดต่ออยู่
ได้ครับ ได้ใน Facebook ใช่ครับ
โอ้นะฮะวันนี้ก็ถือว่ารายการทรงกลดวาไรตี้เนี่ยได้มีโอกาสได้มาสัมผัสมุมสวยๆอีกมุมหนึ่ง นะที่คำปนาคาเฟ่แห่งนี้จะได้บอกแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ว่าเออบางทีใครอยากมาพักผ่อนแบบธรรมชาติสไตล์แบบท้องทุ่งนาอย่างนี้ที่เชียงดาวของเราก็มีที่คำปนาคาเฟ่แห่งนี้อีกมุมหนึ่งที่สวยงามมากๆนะฮะก็ฝากแฟนๆด้วยถ้าใครอยากจะพักผ่อนแบบนี้ก็ติดต่อเข้าไปในเพจคำปนาคาเฟ่อ่ะ
บรรยากาศห้าดาวแต่ราคาย่อมเยา
บรรยากาศ บรรยากาศห้าดาวแต่ราคาย่อมเยาอาหารก็อร่อยคำปันนา คาเฟ่คำว่าคำปันนาเนี่ยแปลว่าอะไรเมื่อกี้มาถามพี่คิมพี่คิมก็ไม่ยอมตอบ
เดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อน
ขออุบไว้ก่อน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะเขามีคำตอบอยู่แล้วแหละแต่ถ้ารายการแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้เนี่ย ถ้ารู้คำตอบว่าคำปันนาคืออะไรเนี่ยให้มาตอบกับพี่คิมเขาได้เลยที่คำปันนาคาเฟ่แห่งนี้
เดี๋ยวผมจะมีของรางวัล
อ่า
gift voucher ให้เราเลือกหนึ่งเมนูในร้าน
อ่า อ่าตอบถูกจิบกาแฟชมวิวดอยหลวงเชียงดาว
อ่า ผมมี
ฟรีไปเลยนี่
มีอ่าอาหารหรือเครื่องดื่มไว้อ่า
อ่า อ่า
ให้ลูกค้าไว้เลือกหนึ่งอย่าง
อ่านี่อย่าลืมนะทุกคน วันนี้รายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจต้องขอบคุณน้องต้อมนะคิดคอมดีไซน์ ที่ได้มีโอกาสได้พาทรงกลดเนี่ยหรือว่ารายการทรงกลดวาไรตี้ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศอันสวยงามที่บ้านม่วงค้อง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้คือคำปนาคาเฟ่นี่ถ้าไม่มีคนนี้ไม่ได้ ทรงกลดก็ไม่ได้มานำภาพสวยๆมาให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ได้รับชมกัน
ครับ
แล้วที่แน่ๆก็ต้องขอบคุณพี่คิมด้วยขอบคุณพี่คิมนี่คือเจ้าของ อ่ากับน้องชายเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
น้องบอมครับ
น้องบอมเมื่อกี้ที่คุยไปเมื่อกี้น้องบอมอันนี้ น้องคิมผู้บริหารและเจ้าของนะของคำปนาคาเฟ่แห่งนี้ทำทุกอย่างทุกตำแหน่งนี่กุ๊ก <laughs> ทั้งกุ๊กทั้งผู้ต้อนรับทั้งผู้จัดการทั้งเจ้าของ
เด็กเสิร์ฟพร้อมครับ
ทั้งเด็กเสิร์ฟพร้อมนะฮะนี่คือก็ก็เลยบอกว่าเออถ้าแฟนๆผ่านมาเชียงดาวเนี่ยบรรยากาศเป็นกันเองอย่างนี้เจ้าของเป็นกันเองอย่างนี้ก็ที่คำปนาคาเฟ่ต
ใจิดีด้วยพี่
ดต่อ
เจ้าของใจดีด้วย
ใช่ไหม ใช่ไหมโอ้โหนี่ถ้าอย่างนั้นคุณต้อมเขาไม่มาทุกวันนะ
ครับผม แอบ นะการัน
อ่
ดึกๆยิ่งลด
ตีให้เลยฮะอืม
าการันตี นะยังไงก็ถ้าแฟนๆชื่นชอบก็เข้าไปติดต่อติดตามทางเพจของคำปนาคาเฟ่วันนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะยังไงถ้าแฟนๆชื่นชอบก็ฝากแฟนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กำลังใจกับรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ